อืม
โอ้ โห อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ โอ้ยอร่อยสุดในชีวิตผมแล้วพี่
นี่อร่อยจริงหรือว่าอร่อยเพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันกันแน่เนี่ย
ถ้าอยากรู้งั้น พี่ก็คงต้องทำให้ผมกินบ่อยๆแล้วล่ะ
เฮ้ย ที่จะให้มาช่วยล้างจานก็คงไม่ได้ด้วยสินะ
งั้นไว้ผมฟื้นเดี๋ยวผมมาช่วยแล้วกันนะพี่
อืม
พี่
ว่า
วันนี้ผมโคตรมีความสุขเลย
เพราะว่าได้ออกไปเที่ยวข้างนอกเหรอ
อืมนั่นก็ใช่ แต่แบบ คือ ปกติผมไม่ค่อยมีเพื่อนอะ แล้ว ผมเป็นดาราอีก เวลาจะออกไปไหนจะทำอะไร ก็ต้องรีบก็ต้องระแวงไปหมด อย่างถ้าผมทำแบบวันเนี้ย โห วันนี้คงดราม่าเต็มอะ
ก็ อาจจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าพี่ชายผมยังอยู่ก็คงเป็นแบบนี้แหละมั้ง
นี่นายมีพี่ชายด้วยเหรอ
อืมเคยมีอ่ะ พี่ชายต่างแม่
เคยมี แล้วตอนนี้อ่ะ
เขา เสียไปนานแล้วอะ
โอ้ เสียใจด้วยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ คือ มันนานมากแล้วอะแล้วผมก็ยังจำหน้าเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่นี่ไงตอนนี้ผมก็มีพี่แล้วไง
แต่ว่า พี่ไม่ได้อยากมีน้องชายแบบนี้ซะหน่อย <laughs>
เจบ้า งั้นถ้าไม่อยากให้ผมเป็นน้องชาย แล้วอยากให้ผมเป็นอะไรเหรอครับ
เออ ก็ อยากให้เป็นคนที่แข็งแรงมั้ง แล้วก็ ฟื้นมา ไม่ต้องมีข่าวฉาว ไม่มีใครปองร้าย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากใช้ อะไรประมาณนี้มั้ง
ขอบคุณนะพี่
อืม
อะไรเลย